กันครับตอนนี้นกพิราบที่จังหวัดสงขลา
อืม
นกพิราบหลายร้อยตัวไม่มีอาหารกินนะครับหลังสภาพอากาศร้อนอบอ้าวประชาชนไม่ค่อยออกจากบ้านและไม่มีใครมาให้อาหารครับ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับที่บริเวณสระบัวแหลมสมิหลาสงขลา ตรงข้ามสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคสงขลานะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาศัยของนกพิราบหลายร้อยตัวหลายคนก็ทราบดีนะครับและขณะนี้ขาดแคลนอาหารเพราะไม่ค่อยมีคนมาโปรยอาหารให้กินเนื่องจากสภาพอากาศตอนนี้เนี่ยร้อนจัดนะครับผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกนอกบ้าน อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีผู้ใจบุญอยู่บ้างที่รักสัตว์นำอาหารเนี่ยมาให้บ้างโดยหลังจากที่กลับจากทำบุญที่วัดแล้วก็จะแวะมาทำทานด้วยการให้อาหารนกและก็ให้อาหารปลาด้วยการเอาอาหารในใส่ขวดโหลนำมาโปรยให้นกพิราบกินพร้อมทั้งโปรยลงไปในสระให้ปลากินด้วยครับ
สำหรับบริเวณสระบัวแห่งนี้ค่ะในช่วงเย็นเขาบอกว่าจะมีผู้ที่รักสัตว์เนี่ย
ครับ
เดินทางมาให้อาหารนกแล้วก็ปลาเป็นประจำรวมทั้งมีแม่ค้านำอาหารสัตว์มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวด้วยแต่วันนี้กลับเงียบเหงาเชียว น้องนกบอกว่าทำไมไม่มีใครมาให้อาหารฉันเลยเนี่ย
ต้องบอกยังไงดีเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะถึง
อืม
นกจะทนได้แต่คนก็บางทีเขาอยากจะทำบุญแหละแต่ว่ามันร้อนจริงๆนะ
ใช่ค่ะก็อาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองหาหนอนอะไรกินกันไปเองก่อนนะจ๊ะ
อันนี้เราสื่อสารกับนกได้ใช่ไหม
น้องน่าจะฟังรู้เรื่อง
<laughs> หากินเองก่อนนะลูกนะเดี๋ยวคนก็ไปหานะครับ
<laughs> ใช่